สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะน้องเตงก็จะพาทุกคนไปดูเปรียบเทียบประเทศไทยเท่ากับประเทศอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ แต่ละประเทศนะคะ อันคลิปนี้คือน้องตุ๊กจะมาทำคลิป reaction นะคะ แต่ว่าคลิปที่น้องตุ๊กจะ reaction นะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ แบบสมมุติว่าแบบเปรียบเทียบง่ายๆคือแบบเอาประเทศนี้มาเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะคะ แบบ จะอะไรแบบไหนนะคะ 20 ประเทศนะคะ ที่จะเอามาเปรียบเทียบนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยประเทศไทยนี่จะใหญ่ขนาดไหนนะคะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ ขอบอกเลยว่า ประเทศไทยอ่ะ ติดอันดับโลกแบบ หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องของแบบ การท่องเที่ยวแล้วก็การพัฒนาคืออยากจะบอกเลยว่าประเทศไทยอ่ะแบบไม่เคยเป็นที่สองรองใครเลยคือแบบอันดับหนึ่งเยอะมากๆเลยนะคะ เรื่องติดอันดับโลกเนี่ยนะคะทุกคนไม่ใช่แบบว่า แค่เรื่องแบบการพัฒนานะคะ ยังมีอีกหลายๆเรื่องนะคะ แบบไม่ว่าจะเป็นมวยเอ่ยหรือว่าไม่ว่าจะเป็น นักร้องชื่อดัง ดาราหน้าตาดี นักแสดงเก่งๆ นางบมนางแบบสวยๆ แล้วก็ที่สำคัญคือ ความคิดของคนไทยนะคะ แล้วก็เด็กอัจฉริยะแบบว่าผิดวันนี้เด็กแบบที่เก่งๆอ่ะทุกคนอ่ะ มันมีแบบหลายอย่างมากๆเลยที่แบบว่าประเทศไทยติดอันดับโลกนะคะ คือน้องตุ๊กเป็นคนลาวนะคะ ที่ชอบดูเกี่ยวกับประเทศไทย แต่ว่า ก็ไม่ได้แบบรู้ทุกเรื่อง แต่ว่าก็รู้บ้างนิดหน่อยนะคะ ก็แบบ สิ่งที่เท่าๆรู้มานี่คือประเทศไทยนี่คือแบบสุดยอดมากๆ อันนี้คือพูดจากใจคนลาวเลยนะคะว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าถ้าเปรียบเทียบ 20 ประเทศนี้กับประเทศไทยอ่ะ มันจะได้แบบไหนนะคะ แบบประเทศไทยจะใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะเตก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปเจ้าของช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ากรีนแลนด์ใหญ่กว่าไทยแลนด์ ซึ่งจริงๆแล้วนั้น ประเทศไทยมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 50 ของโลก โดยมีเนื้อที่กว่า 513,120 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรมากเป็นอันดับ 20 ของโลก คือ 70 ล้านคน ถ้าเอาพื้นที่ทั้งหมดของประเทศไทย ไปเปรียบเทียบกับขนาดจริงๆของต่างประเทศ มันจะเป็นยังไง เพราะว่าแผนที่ที่เราดูอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นไซส์ที่เรียกได้ว่าโอเวอร์เกินจริงมากๆ งั้นวันนี้ SPY มี 20 แผนที่จริงๆของแต่ละประเทศ เมื่อเทียบกับประเทศไทย เรียกได้ว่าเราโดนหลอกกันมาตลอด ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. ไทยกับสิงคโปร์ สิงคโปร์มีพื้นที่ราว 728.6 ตารางกิโลเมตร เรียกได้ว่าถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทย ประเทศไทยสามารถบรรจุสิงคโปร์ได้มากถึง 704 ประเทศเลยทีเดียว แหมมันมากมายมหาศาลจริงๆ ซึ่งสิงคโปร์ก็เล็กมากๆ เล็กกว่ากรุงเทพซะอีก 2. ประเทศไทยกับประเทศไต้หวัน ไต้หวันมีพื้นที่ 35,808 ตารางกิโลเมตร ประเทศไทยสามารถบรรจุประเทศไต้หวันได้มากถึง 14 ประเทศเลยทีเดียว 3. ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา กัมพูชานั้นมีพื้นที่เล็กกว่าไทย คือ 81,035 ตารางกิโลเมตร ซึ่งประเทศไทยสามารถบรรจุประเทศกัมพูชาได้มากถึง 6 ประเทศ 4. ประเทศไทยกับประเทศเกาหลี ทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือมีพื้นที่ราว 120,540 ตารางกิโลเมตร ส่วนเกาหลีใต้มีพื้นที่ 100,210 ตารางกิโลเมตร ถ้ารวมกันก็จะมีพื้นที่ราว 220,075 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมันก็ยังเล็กกว่าไทยอยู่ดี เรียกได้ว่าประเทศไทยสามารถบรรจุทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ได้มากถึง 2 ครั้งเลยทีเดียว 5. ประเทศไทยกับสหราชอาณาจักร ซึ่งสหราชอาณาจักรก็มีอยู่ 4 ประเทศด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น ประเทศอังกฤษ ประเทศสกอตแลนด์ ประเทศเวลส์ และประเทศไอร์แลนด์เหนือ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลรวมกันมีเนื้อที่กว่า 243,610 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเล็กกว่าไทย และพื้นที่ทั้งหมดของประเทศไทยก็สามารถบรรจุสหราชอาณาจักรได้ถึง 2 ประเทศเลยทีเดียว 6. ประเทศไทยกับประเทศนิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์มีพื้นที่กว่า 268,021 ตารางกิโลเมตร เรียกได้ว่าประเทศไทยสามารถบรรจุประเทศนิวซีแลนด์ได้มากถึง 2 ประเทศเลยทีเดียว 7. ประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย พื้นที่ของมาเลเซียมีมากกว่า 329,847 ตารางกิโลเมตร แต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมาเลเซียมีพื้นที่เป็นเกาะใหญ่อีกเกาะหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะรวมเกาะนั้นแล้วก็ยังมีพื้นที่เล็กกว่าไทย ซึ่งประเทศไทยมีพื้นที่ใหญ่กว่าประเทศมาเลเซียมากถึง 1.5 เท่า 8. ประเทศไทยกับประเทศเยอรมนี ประเทศเยอรมนีมีพื้นที่กว่า 357,588 ตารางกิโลเมตร ซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเยอรมนีนั้นใหญ่กว่าไทย แต่จริงๆแล้วประเทศไทยใหญ่กว่าเยอรมนีซะอีก ซึ่งประเทศไทยใหญ่กว่าเยอรมนีมากถึง 1.4 เท่า 9. ประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นนั้นมีพื้นที่ราว 377,915 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมันก็เล็กกว่าไทย โดยประเทศไทยมีพื้นที่ใหญ่กว่าญี่ปุ่นมากถึง 1.3 เท่าเลยทีเดียว 10. ประเทศไทยกับประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมีพื้นที่กว่า 551,695 ตารางกิโลเมตร ส่วนพื้นที่ของประเทศไทยอยู่ที่ 513,120 ตารางกิโลเมตร นั่นหมายความว่าประเทศไทยเล็กกว่าประเทศฝรั่งเศสอยู่นิดนึง 11. ประเทศไทยกับประเทศเม็กซิโก เม็กซิโกมีพื้นที่มากกว่า 1,964,000 ตารางกิโลเมตร แน่นอนว่าพื้นที่มันใหญ่กว่าไทยมากๆ โดยประเทศเม็กซิโกสามารถบรรจุประเทศไทยได้มากถึงเกือบ 4 ประเทศเลยทีเดียว 12. ประเทศไทยกับกรีนแลนด์ กรีนแลนด์หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ามีพื้นที่ใหญ่มหาศาลมากๆ ใหญ่กว่าประเทศไทยซะอีก ถ้าคุณเข้าใจแบบนั้นแสดงว่าคุณเข้าใจถูกแล้วแหละ เพราะว่ากรีนแลนด์นั้นมีพื้นที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆ แต่ก็ยังมีพื้นที่เล็กกว่าอินเดียซะอีก แต่ดูในแผนที่ราวกับว่ากรีนแลนด์มีขนาดใหญ่กว่าอินเดีย ซึ่งจริงๆแล้วกรีนแลนด์มีพื้นที่ราว 2,166,000 ตารางกิโลเมตรซึ่งกรีนแลนด์สามารถบรรจุประเทศไทยได้มากถึง 4 ประเทศเลยทีเดียว 3. ประเทศไทยกับประเทศอาร์เจนตินา อาร์เจนตินานั้นมีพื้นที่มากกว่า 2,780,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งขนาดของประเทศอาร์เจนตินาก็สามารถบรรจุประเทศไทยได้มากถึง 5 ประเทศ 4. ประเทศไทยกับประเทศอินเดีย อินเดียนั้นมีพื้นที่ใหญ่มากๆ มากกว่า 3,287,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมันใหญ่จนสามารถบรรจุประเทศไทยได้มากถึง 6 ประเทศ หรือใหญ่กว่าประเทศไทยมากกว่า 6 เท่านั่นเอง 15 ประเทศไทยกับประเทศออสเตรเลีย ออสเตรเลียมีพื้นที่มากกว่า 7,688,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมันสามารถบรรจุประเทศไทยได้มากกว่า 15 ประเทศเลยทีเดียว พ่อคุณใหญ่โตมโหฬารจริงๆ 16 ประเทศไทยกับประเทศจีน ซึ่งพี่จีนก็สามารถบรรจุประเทศไทยได้มากกว่าเกือบ 19 ประเทศเลยทีเดียว 17 ประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกามีพื้นที่มากกว่า 9,834,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมันใหญ่จนสามารถบรรจุประเทศไทยได้มากกว่า 19 ประเทศ หรือใหญ่กว่าประเทศไทย 19 เท่า 18 ประเทศไทยกับประเทศแคนาดา แคนาดานั้นมีพื้นที่มากกว่า 9,985,000 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ทั้งหมดของแคนาดาสามารถบรรจุประเทศไทยได้มากกว่า 19 ประเทศเลยทีเดียว 19 ประเทศไทยกับทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งแอนตาร์กติกาเรียกได้ว่าเป็นมหาทวีปที่มีพื้นที่กว่า 13,660,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมันสามารถบรรจุประเทศไทยได้มากกว่า 26 ประเทศเลยทีเดียว 20 ประเทศไทยกับประเทศรัสเซีย แน่นอนว่าถ้าพูดถึงประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก รัสเซีย number one จริงๆ มีพื้นที่มากกว่า 17,100,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมันใหญ่จนสามารถบรรจุประเทศไทยได้มากกว่า 33 ประเทศเลยทีเดียว โอ้แม่เจ้าไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าประเทศไทย 33 ประเทศมารวมกัน มันจะใหญ่โตมโหฬารสักแค่ไหน ก็ให้นึกภาพประเทศรัสเซียแทนก็แล้วกัน เป็นกันบ้างล่ะกับคลิปนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบใจแนวคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย และอยากให้ SPY ทำคลิปไหนอีกก็บอก SPY ได้ด้วยนะ อาจจะเป็น intro ของ SPY ก็ได้
โอ้โหทุกคนประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบ ใหญ่อีหลีเนาะเพราะว่า จากที่ไปดูคลิปเมื่อกี้นะคะแบบมีประเทศหนึ่งที่ทำให้น้องตุ๊กตกใจมากไม่คิดว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ใหญ่ขนาดนี้คือเปรียบเทียบ แผนที่นะคะแบบเปรียบเทียบแผนที่ ประเทศของพม่านะคะทุกคนอ่ะ มาเปรียบเทียบ กับประเทศไทยคือ เท่ากับ10ประเทศพม่าถึงเท่าหนึ่งเดียวของประเทศไทยคือมันเป็นอย่างที่แบบอ๋อ ประเทศไทยคือที่ไหนคักแท้อะไรประมาณนี้นะคะคือแต่ละแสดงว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใหญ่ ทุกคนต้องขอบอกเลยนะว่าเพราะว่าจะเป็นเรื่องกลางคืนของประเทศไทยนะคะก็คือ ประเทศไทยก็คือแบบ แบบมีไฟแสงสีแบบหลายแบบสว่างไสวตลอดนะแล้วก็ ส่วนหลายในประเทศไทยจะแบบ บ่ธรรมดาเนาะบ่ว่าจะเป็นแบบชาวต่างชาติจะมักเว้าถึงต้นๆเลยของประเทศไทยนี่ก็คือการพัฒนาแล้วก็โดยเฉพาะอันดับหนึ่งเลยที่ตอนนี้กำลังมาแฮงขนาดที่คนลาวหรือว่าชาวต่างชาติมักเว้าถึงนะคะก็คือ ถนนหนทางนั่นเองเรื่องถนนหนทางของประเทศไทยนี่ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยที่ชาวต่างชาติมักเว้าถึงและก็ที่สำคัญที่เว้าถึงหลายที่สุดนั้นก็คือคนลาวนั่นเองทุกคน บางคนลาวก็บอกว่าอยากเอาถนนหนทางของประเทศไทยนี่ไปไว้อยู่ลาวเด้เนาะแบบการเดินทางจังสิได้สะดวกสบาย แต่ว่าน้องตุ๊กขอบอกเลยนะว่ามีคนลาวอีกท่านหนึ่งเนาะที่เพิ่นเม้นเนาะว่าน้องตุ๊กตาอ้ายนะอยากกัน ถ้าถนนหนทางของประเทศลาวเป็นคือถนนหนทางของประเทศไทยนะการเดินทางไปมาก็คือสิสะดวกสบายเนาะและที่สำคัญก็คือหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ ที่ลาวนะทุกคนส่วนหลายการเกิดอุบัติเหตุหั้นนะ อันนี้แบบเบิ่งข่าวทุกคนคือมันต้องเห็นแต่ข่าวซื่อๆดอกแบบบ่ฮู้ความจริงจะเป็นแนวใดแต่ว่าเบิ่งจากข่าวลาวเนาะที่แบบว่าส่วนหลาย ประเทศลาวจะรถพลิกคว่ำตกเหวตกภูตกผาอย่างประมาณนี้ส่วนประเทศไทยยังส่วนหลายแบบนี้จะบ่ค่อยมีเนาะส่วนหลายจะเป็นแบบชนกันเนาะประมาณนี้แต่ว่าที่ลาวส่วนหลายจะเป็นแบบตกภูตกผาที่เพราะว่า มี FC บางท่านคนลาวเนาะเพิ่นเม้นมาบอกว่า เดินทางเพราะว่าอ้ายเพิ่นน่ะเฮ็ดงานตอนกลางคืนใช่ไหมทุกคนแล้วแบบเกี่ยวกับแบบพวกส่งมาม่าส่งของแบบส่งของไปตามร้าน ขายของชำตามชนบทใช่ไหมทุกคนแล้วแบบเดินทางไปหลายแขวงหลายจังหวัดนะทุกคนเนาะ แล้วแบบเดินทางตอนกลางคืนนะมันเสี่ยงเนาะทุกคนแบบ อีกอย่างไฟตามท้องถนนกะบ่มีซี้นะไฟตามท้องถนนกะบ่มีแล้วก็เส้นทางกะน้อยคับแคบซี้นะทุกคนเนาะกะบ่คือประเทศไทยเนาะเพิ่นว่าซั้นประเทศไทยนี่จะกลางคืนนี่ก็สะดวกสบายบ่ต้องย้านเลยบ่ต้องไต้ไฟตารถก็ได้เนาะคือแบบขี่ไปได้เลยซี้นะหรืออย่างเส้นทางก็กว้างเนาะคือแบบมันสบายซี้นะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นเว้าว่าอ้ายเพิ่นเคยแบบเห็นรถตกเหวครั้งหนึ่งเนาะแบบตกตะคองตกเหวอะทุกคนมันเป็นเหวลงไปเนาะแบบ เส้นทางมันน้อยใช่ไหมทุกคนแล้วแบบเพิ่นหลีกรถมันเป็นทางโค้งก็เลยแบบเพิ่นเลยหลีกรถหลบรถคันนั้นก็คือเฮ็ดให้รถเพิ่นนั้นตกเหวเนาะนั่นแหละอ้ายเพิ่นก็ได้มาแสดงความคิดเห็นคลิปของน้องตุ๊กนะคะในโดนๆนั่นแหละตั้งแต่ตอนที่น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปอันเกี่ยวกับถนนหนทาง โอเคทุกคนเดี๋ยวเตียงก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะจังใดก็ ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้หลายๆเด้อเนาะที่เฮ็ดให้น้องตุ๊กได้เห็นความคิดของคนลาวเนาะหลายๆท่านเลยเนาะเดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย